สวัสดีค่ะ วันนี้ยินจะพาทุกคนมาทำขนมไข่หงส์กันนะคะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ 200 กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ 100 กรัมค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ 50 กรัมค่ะ เกลือนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ เราก็จะคนน้ำตาลให้กระจายนะคะ หลังจากที่เราคนน้ำตาลให้กระจายเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำกะทิค่ะ 50 กรัมค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่านะคะ 70 กรัมค่ะ ถ้ายังนวดไม่ได้ก็ใส่เพิ่มได้นะคะ ค่อยๆเติมค่ะ จากนั้นเราก็จะนวดแป้งให้เนียนนะคะ ให้ปั้นได้แบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่แป้งเราปั้นได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งทิ้งไว้นะคะ ใช้ผ้าขาวบางปิดไว้นะคะ ระหว่างนี้เราก็จะไปทำตัวไส้กันค่ะ เราก็จะมาผัดไส้กันนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ ใส่ถั่วเขียวนึ่งสุกเราลงไปนะคะ 200 กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 100 กรัมค่ะ กระเทียมตำหยาบๆนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยป่น 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดให้เข้ากันนะคะ บี้เม็ดถั่วเขียวให้ละเอียดนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าถั่วเขียวของเราจะปั้นได้นะคะ นี่ค่ะ เราผัดมาจนถั่วเขียวเราเริ่มจะปั้นได้แล้วค่ะ เราก็ผัดต่อไปนะคะ ให้ไส้ถั่วเขียวเราแห้งค่ะ ค่ะ เราผัดถั่วเขียวจนได้แบบนี้แล้วนะคะ ปั้นเป็นก้อนได้นะคะ เราก็จะพักไว้ให้เขาเย็นค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาปั้นเป็นก้อนนะคะ เท่าประมาณเหรียญบาทค่ะ ปั้นไส้ถั่วเขียวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งมาห่อค่ะ ปั้นแป้งเท่าเหรียญ10นะคะ จากนั้นก็แผ่ให้แบนนะคะ เราก็จะนำแป้งมาห่อไส้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะคลึงแป้งให้เขาหุ้มไส้เลยนะคะ ห้ามห่อแป้งบางมากนะคะ ไม่งั้นเวลาเราไปทอดไส้ของเราจะแตกค่ะ จากนั้นก็คลึงให้เขาเป็นลูกกลมๆนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ ยังก็จะปั้นให้หมดเลยค่ะ หลังจากที่เราปั้นหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปทอดกันนะคะ ค่ะ เราก็จะนำขนมมาทอดกันนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ ใส่น้ำมันให้ท่วมนะคะ รอน้ำมันร้อนนะคะ ค่อนข้างเดือด เราค่อยใส่ขนมเราลงไปค่ะ หลังจากที่น้ำมันเราเริ่มร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ขนมลงไปทีละลูกค่ะ ระหว่างที่เราใส่ขนมลงไปอย่าเพิ่งคนนะคะ ไม่งั้นขนมเราจะติดทัพพีค่ะ รอให้แป้งเขาเป็นสีขาวหมดก่อนนะคะ เราค่อยคนนะคะ จากนั้นเราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าขนมเราจะเหลืองเลยนะคะ หลังจากที่ขนมเราเหลืองประมาณนี้เราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เราก็ทอดขนมจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปคลุกน้ำตาลกันค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ใส่น้ำเปล่า 150 กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 200 กรัมค่ะ จากนั้นก็คนน้ำตาลให้ละลายนะคะ เราก็จะเคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลเราจะเริ่มเหนียวนะคะ น้ำตาลเราเหนียวแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สลงได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ขนมเราลงไปนะคะ หลังจากที่เราใส่ขนมเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลุกขนมกับน้ำตาลนะคะ ให้เข้ากันค่ะ คลุกไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำเชื่อมของเราจะแห้งนะคะ แล้วน้ำตาลก็ ตกผนึกนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะเริ่มตกผนึกแล้วค่ะ ค่ะ น้ำตาลก็ตกผนึกแห้งดีเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบน้ำตาลเยอะนะคะ เราก็คลึงเขาออกเบาๆได้ค่ะ ลูบๆเขา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้เย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ